บรรยากาศโดยรอบนะครับผม จุดพักรถกินข้าวพี่น้อง เบิ่งวิวบรรยากาศเทิงๆนะครับผม ทางกลับบ้าน กำลังเดินทางมาจากโซลนะครับ จะกลับไปปูซานนะครับพี่น้อง มาแวะกินข้าวนะครับผม มาถ่ายวิวถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะครับ พู้นน่ะผมมาจากทางโซลพู้นน่ะพี่น้อง อันนี้เป็นทางกลับไปปูซานนะครับผม เบิ่งวิวภูเขา มื้อนี้อากาศเย็นสบายครับผม อากาศเจ็ดองศานะครับ ก็ยังฝนสิตกนี่ นี่แหละครับผมจุดพักรถประเทศเกาหลีใต้มีฮอดห้าง เอ้า ห้ามเข้าตัวนี้ <laughs> ครับผมขอบคุณที่ติดตามให้กำลังใจ THINA Channel นะครับผม เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศประเทศเกาหลีใต้ให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ อันยอง